เป็นคนจีนแต่กำเนิดอ้าถูกต้องไม่งั้นจะเรียกโงไงล่ลองเรือม,มาเมืองไทยคนเดียวเมื่ออายุได้ยี่สิบปีมาอยู่ที่จังหวัดตรังเลี้ยงชีพด้วยการขายกาแฟต้มลูกเดือยและต้มถั่วเขียวขายให้กับกรรมกรประมาณ250คนที่ทำงานแถวแม่น้ำกันตัง ก็เป็นคนจีนที่ไม่เคยฆ่าเป็ดไก่มาไหว้เจ้าเลยเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้านเมื่อแก่ตัวลงก๋งก็ให้แม่ขายกาแฟาที่ร้านแทนส่วนก๋งจะขี่จักรยานไปเล่นไพ่นกกระจอกที่ศาลเจ้าหกเกี้ยนเข้าใจดีจังเลยซึ่งก๋งได้รับมอบหมายให้ดูแลก๋งเห็นคนอื่นเอาของศาลเจ้าไปใช้ส่วนตัวก็เลยเอามั่งแต่เอาเพียงแค่ มุ้งและโต๊ะสองตัวไปใช้ที่บ้านบ้างในวัยชรากองมีอาการหลงหลงลืงลงลมลืมแล้วละโลกไปด้วยอาการสงบเมื่ออายุเจ็ดสิบหนึ่งปียายเป็นลูกคนจีนที่เกิดในเมืองไทยเป็นคนใจดีแล้วทนมากยายจะทำข้าวเหนียวปิ้งให้ลูกสาวเอาไปขายการขายข้าวเหนียวปิ้งนะ่ะไม่ได้ช่วยทำไรายได้ให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่นักยายจึงเลี้ยงหมูขายเป็นไรายได้พิเศษด้วย ยายต้องไปหาหยวกกล้วยมาเลี้ยงหมูวันหนึ่งยายไปซื้อต้นกล้วยต้นใหญ่ซึ่งมีน้ำหนักมากต้องแบกกันคนละข้างแล้วยายก็ลื่นหกล้มก้นกระแทกจนมดลูกตกออกมาแต่ยายก็ไม่ปี่ปากบ,บอกกับใครให้รู้จนมีเมื่อมีอาการตกเลือดยายจึงเข้ารับการผ่าตัดมดลูกหลังจาผ่าตัดยายก็เป็นอัมพาตไปข้างหนึ่ง ต้องเดินกระเพรเป็นเวลาถึงหปีเสร็จหลังจากนั้นก็เดินไม่ได้เลยอีกเป็นเวลาปีกว่ารวมเวลาเป็นอัภาตอยู่8ปีจึงเสียชีวิตก่อนยายเสียทางบ้านเป็นนิมนต์พระมาสวดมนต์ทางใต้เรียกกันว่าสวดเป็นโดยเชื่อว่าเมื่อมีคนเจ็บหนักให้นิมนต์พระมาสวดนำทางเมื่อตายแล้วจะได้ติดตามพระไปสู่สุคติหลังจากที่พระสวดเสร็จแล้วแค่พระเดินพ้นประตูบ้านไปถึงริมถนน ยายก็เสียชีวิตชาวบ้านเชื่อกันว่ายายตามพระไปจริงๆหลังจากที่ยายเสียแม่ทําบุญส่งเงินไปให้ตามความเชื่อของจีนโดยไม่ใช่ได้ใช้บัตรเครดิตนะเผากระดาษเงินกระดาษทองเอ่ยชื่อกองและยายแล้วก็บอกว่าเงินจำนวนนี้ให้เอาไปใช้หนี้ที่เหลือให้เก็บไว้ใช้ใจ่ายก็คงเป็นธรรมเนียมเลย พี่สาวของแม่คือป้านั่นแหละสมัยรุ่นสาวเป็นคนสวยเรียบร้อยเหมือนผ้าพ,พับไว้จะคอยทำหน้าที่ดูแลบ้านดูแลกลงดูแลยายทำอาหารให้กับทุกคนแต่พออายุดได้ิ0กว่าป้าเริ่มมีอาการของโรคประสาทนอนคลุมโป๊ะ <c oughs> ไม่พูดกับใครบางทีก็พูดคนเดียวหลังจากที่กงและยายเสียชีวิตแล้ว ป้ามีอาการมากขึ้นบางครั้งคุ้มคลั่งวิ่งไปในตลาดกลางคืนนอนก็ร้องว่ามีคนเอาตะปูลงศพมาใส่หัวป้าบางทีก็ลงไปแช่น้าโอ้คงร้อนมากในแม่น้ํากลางเด็กหรืออาบน้ําทั้งเสื้อผ้าคือเกิดอาการคุ้มคลั่งนั่นแหละในปี43ป้าก็ย้ายมาพักกับแม่วยความที่ป้า ชอบหนีออกไปนอกบ้านแม่เกรงว่าจะไปถูกราะชนจึงต้องขังป้าไว้หลังบ้าน <c oughs> ไปถึงกัล่ามหรอกเมื่อใดกะตานที่ประตูเปิดป้าก็จะรีบออกมาด้วยความดีใจแล้วก็ไปเที่ยวเด่นนอกบ้านเสมอบางเวลาป้าคุ้มข้างป้าจะทำอะไรแม่ ถึงผมแม่กับเคหัว oh. <laughs> ทำให้ต้องทุบตีกันบ่อยๆ oh. <laughs> ระหว่าง <laughs> แม่แม่ <laughs> แม่จึงกลายเป็นคนหงิดง่าย oh. เดี๋ยวต้องฟังไว้นะ oh. เพราะเดี๋ยวจะ oh. มีคำเฉลย บางครั้งทุบตีป้าถึงขนาดเลือดตกยางออกก <c oughs> ็มีป้าจึงจะสงบลงสงบลงโหดจังแม่บอกว่าการที่ป้ามีอาการทางโรคประสาทอาจเป็นเพราะถูกคุณใสหรือเพราะหรือเพราะผิดหวังในชีวิตเรื่องก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งป้าไปพบ ขวดแก้วขนาดเท่าขวดยานัดวางอยู่ข้างกําแพงภายในบ้านป้าจึงเรียกแม่มาพร้อมกับเปิดดูปรากฏว่าเป็นถูกต้องจากขวดน้ำมันผสมผสมขี้เท่าและหนอนจ้ะแม่มักสอนลูกว่าถ้าเจอขวดประเภทนี้อย่าเปิด เพราะคนทางใต้ชอบเล่นของอันนี้ก็เขียนมาอย่างนี้นะจริงๆแล้วเขาเล่นบางบางคนอย่างนั้นมันขึ้นอยู่ของอะไรชอบเล่นของดีอย่างหนึ่งชอบเล่นคุณสายในอีกอย่าง,งแต่เป็นใช้คํารวมมสวนที่ว่าเป็นเพราะปิดหวังในชีวิตนั้นเพราะเคยมีคนมาชอบพอกันกับป้าแต่ก็มีเหตุมีเหตุทําให้ไม่ได้แต่างงานกันป้ามักพูดบ่อยๆว่าลุงและแม่ แต่งงานแล้วก็สบายแต่แม่บอกว่าแต่งงานแล้วต้องต้องอดทนตั้งหากแม้จะมีการคุ้มดีคุมร้ายแต่บางครั้งป้ากระดูเป็นปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเมื่อมีงานบุญกะถินพระราชปีสี่ห้าแล, 46, ลูสี่หกไูกดินนำผ้าตรายไปให้คุณป้าจบคุณป้าก็จบและอธิษฐานตามที่ลูกนำได้ทุกประโยค เวลาบอกให้ทำบุญป้าจะตั้งน้ำโมสามจบขึ้นมาเองอย่าง,งคล่องแคล่วทุกครั้ง<อ>คือบางช่วงก็รู้ตัวอะไรคำถามการที่ของอของสารเจ้าไปใช้โดยพระาการจะบาปเหมือนคนที่ยักยอกของวัดไหมคะก่อนที่กงจะเสียมีการเชิญเพื่อนบ้านมาสวดมนต์ให้เพื่อนบ้านนะเป็นคารวะโดยใช้บทสวดบทสวดมนต์เดียวก,กันกับที่พระมาสวดให้ยายก่อนละโลก เออทำเนียมนี้เดี๋ยวนี้ยังมีอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะการที่ให้คารวะส,สวดให้อย่างนี้มีผลเหมือนหรือต่างกันอย่างไรกับการที่นิมนต์พระมาส,สวดคะอันนี้ก็น่าศึกษานะกองตายแล้วไปอยู่ที่ไหนยายทากรรมอะไรมาจึงต้องผ่าตัดมดลูกอายุสั้นและเป็นอมภตการที่พระมาส,สวดให้เมื่อเจ็บหนักนั้นเนะ่ะยายได้ตามพระไปเมื่อสิ้นลมจริงหรือไม่ยายตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่รูปที่ไปให้หรือเปล่าคะของลยายจะได้อะไรจากการที่แม่เผากระดาษเงินกระดาษทองส่งไปให้บ้างคะลูกจะทําอย่างไรกับความเชื่ออย่างนี้ป้ามีวิบากกรรมอะไรจึงมีอาการคุ้มดีคุ้มร้ายเป็นเพราะโดนคุณใสาจากขวดน้ํามันที่ไปเปิดนั้นหรือเพราะผิดหวังในชีวิตอย่างที่แม่คิดหรือเปล่าคะแม่มีวิบากกรรมอะไรกับป้าถึงต้องรับเลี้ยงดูป้าต้องทุบตีกัน ลูกจะทําอย่างไรที่จะไม่ให้แม่ตั้งสร้างกรรมอีกต่อไปอะเรามาฟังกันเลยนี่ฝันนี่ฝันนะฟังพอเป็นพลินสบายๆกันนะจ๊ะการที่กกงเอาของสารเจ้าไปใช้ส่วนตัวก็ทำให้จิตผูกพันกับสารเจ้าตายแล้วก็ไปเป็นภุมะเทวาเฝ้าสารเจ้า แต่เนื่องจากทําทานมันน้อยจึงเป็นภูมะเทวาจนจนอดๆอยากๆไม่ค่อยจะมีอะไรกินเลยก็ไปเล่นไพ่นกกระจอกแต่บาปก็ไม่มากเหมือนคนยักยอกของวัดไม่ว่าคารวาสหรือพระมาสวดให้ฟังก็ตามขึ้นอยู่กับผู้ฟังเป็นหลัก ว่าได้ทรงจิตคล้อยตามบทสวดมนต์ได้แค่ไหนโดยที่ใจว่าผ่องใสมากน้อยเพียงใดเหมือนเราเปิดเทปพดีพระมาสวดหรือใครสวดให้ฟังอะไรเงิ้เหมือนญาติลูกหลานหรืออะไรสวดให้ฟัง <Okay. S 1> ขึ้นอยู่กับอาานฟังนะส่งใจตามมีความเรื่อมใสในพระรัตาในตรัยใจผ่องใสขึ้นอยู่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับผู้ฟังยายต้องมาถูกผ่าตัดมาลรปเพราะ เศษกรรมกาเมเจ้าชู้ที่เป็นอวภภาพพระฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบันปัจจุบันในชาตินี้และวที่ยุสร้ากับพระกรรมบาลฏิบาติฆ่าสัตว์ทำอหารจ้าตอนการตายใจยายผ่องใสเพราะนึกถึงพระได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านเห็นองค์พระในตัวแต่นึกถึงพระและใจสบายคือนึกเออใจอยู่กับพระเข้าใจตรงนี้ไหมจ๊ะเข้าใจ เมื่อตายแล้วก็เห็นเป็นช่องทางสว่างท่านเลยลอยขึ้นไปเกิดเป็นอากาศสเทวามีวิมานเป็นเงินเป็นเทพธิดาดีกว่ากงจ้ากงและยายได้รับบุญทิวาทิศไปให้จะมีสภาพที่ดีขึ้นคือกงหายอดอๆจากยากส่วนยายก็มีทิพย,ยสมบัติที่ดีขึ้นจ้ากงและยายไม่ได้อะไรเลยจากการที่แม่เผากระดาษเงนินกระดาษทอง ส่งไปให้จะได้ต้องทําบุญ <Okay. S 1> นี่มันทํามาเป็นธรรมเนียมแ,แล้วก็ไม่รู้จะว่างไง <Okay. S 1> เพราะในปรโลกไม่ได้ใช้กระดาษเงินทองใช้แต่บุญและบาปที่ทําไว้ตอนเป็นมนุษย์บาปก็ทุกบุญก็สุขแต่คนที่ได้คือคนที่ขาย <c oughs> กระดาษเงินกระดาษทองคือได้เงินอันนี้ได้ของแท้ ได้ใช้ในชาตินี้ลูกต้องให้ความรู้นี้กับคุณแม่ให้ทราบว่าเพราะโลกเขาใช้อะไรและทําอย่างไรกงและยาจะได้บุญจะต้องไปให้ความรู้กับแม่ป้าติคุ้มดีคุ้มร้ายเพราะวิบากกรรมสุราของป้าเห็นไหมกรรมสุรานี่ดีไหมไม่ดีเห็นไหมควรดื่มไหมไม่ควรควรทุบไหมควรควร เลิกผลิตไหมควรเลิกขายไหมควรเลิกดื่มไหมนี่เห็นไหมวิบาการรมสุราของป้าเรื่องก็มีอยู่ว่าท่านนะในชาตินั้นได้เกิดเป็นผู้ชายชอบดื่มสุราเมามาแล้วก็ชอบทําร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นอาชญากรรมเ<ะ>มาแล้วก็ชอบทาร้าย หลังจากตายแล้วไปมหารรกไปตามขั้นตอนอะไรแล้วเนี่ยเราตัดตอนมาตอนนี้มือมาเกิดในชาตินี้กรรมที่ท่านคุ้มคลั่งก็เพราะเมาและชาตินี้ที่ท่านถูกทุบคือถ้าไม่ทุบแล้วก็ก็จะไม่ยอมสงบก็เพราะกรรมที่เมาแล้วชอบไปทำร้ายผู้อื่น ไม่ได้เกิดจากคุณใสหรือผิดหวังในชีวิตหรอกจ้าแม่กับป้าที่ต้องทุบตีกันเพราะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นนนนันุนคู่กรณีสนับสนุนวงเดียวก่อน <c oughs> อะ <c oughs> <c oughs> อะไรเนะ่ะแฟนเก่าทำไมเก่งอย่างไรพวกนี้ ป้าคืออดีตสามีในชาติที่ขี้เมาคือชาตินั้นแม่เป็นภรรยายท่านแต่กรรมเจ้าชู้ไหมทำให้กลับมาเป็นผู้หญิงนี่ไงเมาเจ้าชูตบตีกรรม,มขี้เมาคุ้มคลั่งทำร้ายก็ถูกตบตีกรรมเจ้าชู้ก็มาเป็นผู้หญิงป้าคืออดีตสามีในชาติที่ขี้เมาคือชาตินั้นแม่เป็นภรรยายท่าน ก็ทำกับแกล้งให้ตามหน้าที่ทำไปทำสามีก็จะโวยวายเมื่อสามีเมามาก็ตบตีกับภรรยาเป็นประจำเมาดีไหมอย่างนี้ไม่ดีโดยวิบากกรรมนี้แม่จริงต้องมาดูแปลป้าสีคุ้มดีกำลายเพราะกรรมสุราคือไปทำกับแกล้มให้อะไรอย่างเงี้ยแม้ไม่ได้เต็มใจแต่ก็มีเชื้อเสร็จวิบัติมาอีกทั้งต้องทุบตีกันเหมือนชาตินั้น ลูกต้องแนะนำแม่ว่าแม่ต้องอดทนอย่างเดียวอดทนแล้วสร้างบุญหนีกรรมไปสร้างทุบ,บุญแล้วก็อธิษฐานจิตให้พ้นวิบากกรรมนี้จ้ะส่วนตัวลูกเองก็เคยสร้างบารมีมากับหมูคนะ่คณะไอ้ดี่แถมก็ไม่ได้ถาม แต่ชอบมินิสัยดื้อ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 และบางครั้งก็มีทิฏฐิมันนะจึงทําให้พลาดไปเกิดในที่ลําบากก่อนจะมาเจอหมู่คณะชาตินี้จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกคนแล้วมันสั่งสมบุญทุบุญก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมทุกด้านตั้งแต่เกิดมาสร้างบารมีในภพชาติต่อไปจ้าเพราะฉะนั้นอย่าดื้อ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 มีมานาทิฏฐิไอ้จริงจริงของแถมมันก็จะอยากแถมเท่าไหร่หรอ ดีคาราอ่ะมาดูภาพกันนิดหน่อยคุณตาตอนมีชีวิตชอบไปที่ศาลเจ้าเป็นประจำทฏิศาเจ้าเนี่ไม่มีทักกินในยาบุคคลนะก่อนตายเพื่อนมาสวดมนต์ให้แต่ก็ไม่ได้บุญอะไรมากลักได้แค่นิดหน่อยเพราะว่าใจไม่ได้พองใสเห็นเด่นนกกระจอกไพ่นกกระจอก ทำให้ไปเกิดเป็นภูมิทเทวาชั้นต่ำที่สานเจ้าที่ตนเองชอบไปตอนเกิดที่สารเจ้าใหม่ๆนั่นแหะได้แต่ดูคนอื่นเขากินแต่ตัวมันอดๆอยด,อดอยากไม่ค่อยจะมีกินเห็นไหมพอไม่ได้ทำทานนี่ยอยากความจำนานในการเล่นไัยนกกระจอกไปไไจับนกกระจอกในปะโลกไม่ได้ <laughs> ไ ยายมีปุ่ประการเคยเกิดเป็นผู้ชายชอบขาดสะตมอาหารและผิดสิ่งการมีชาตินี้จึงต้องเกิดเป็นผู้หญิงถูกผ่ามดลูกผ่าตัดเป็นอัมพาตและอายุสั้นก่อนเสียชีวิตได้นิม,มนต์พระมาสวดที่บ้านทาให้จิตช่วงสุดท้ายผ่องใสตายแล้วก็ไปเลยไปเกิดเป็นอากาศเทวามีวิมานสีงเงินส่งคุณป้าอดีตชาติเป็นผู้ชายชอบดื่มสุรา ระยาต้องคอยทำกับแกล้มให้กินอย่างเสียไม่ได้ขนาดทำไปอย่างนั้นนะยังต้องมาลุยกันแล้วก็มีนิสัยเจ้าชู้ชอบดื่มเหล้าแล้วลมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำช,ชาตินี้จ <c oughs> ึงเกิดเป็นผู้หญิงและเมียนการทางประสาทแม่ใน,นชาตินี้คือปรียงป้าซึ่งเป็นชาขี้เมาในชาตินั้นช,ชาตินี้จึงต้องมาคอยดูแลและบางทีก็ต้องตบตี <c oughs> ใช้ความรุนแรง เพื่อ่าซึ่งงบลงหลานสาวคำบุญอุทิศให้ใทพบาทคนตาคนใหญ่ตอนนี้มีสภาพดีขึ้นมีใได้บุญเพราะหลานนี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสี t สั้นๆสำหรับคืนนี้